สวัสดีครับทุกคน
ครับพวกเราเก่งน้ำปิงครับ
พวกเราอ่ะ
แนะนำตัวมันอยู่บนเวทีเลยเหรอ
ไม่ไม่ เราลองมีท่าไหมเราลองคิดท่าไหม
มีท่าไหม
ปีใหม่เราจะได้ใช้ท่าเลยดีป่ะเวลาแนะนำตัวเป็นเก่งน้ำปิง
สวัสดีครับพวกเราอย่างนี้
ได้เดี๋ยวเตรียมไปคิด
เออ
หรือว่าอยากเห็นวันนี้เลยเหรอเอาเวอร์ชันคุณ
สวัสดีครับพวกเราเก่งน้ำปิง
คุณคุณนะ
คุณไหม
คุณคุณนะ
ใส่ความดูมันดีกับเก่งน้ำปิงเข้าไป
ไม่เดี๋ยวมีเวอร์เดี๋ยวมีให้ดูในคอนเสิร์ต
เออ
เอ้า
ท่าใหม่
น้ำปิงจะ spoil คอนเสิร์ตตอนนี้เลยได้
ได้ <laughs> ของขวัญปีใหม่
อ่ะโอเคมาเข้าเรื่องเลยนะ
<laughs> ครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมเขาดาวที่ไอคอนสยามเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้โหก็ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีแรกของเก่งน้ำปิงเลยครับที่ได้มาร่วมงานเขาดาวครับผมแล้วก็ที่นี่เป็นที่แรกเลยที่ไอคอนสยาม
ไม่ไม่คิดไม่ฝันละกัน เพราะว่า
ครับ
ตอนที่เรายังเป็นแบบเด็กทั่วไปที่แบบเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนที่ถูกเลือกไปงานเขาดาวก็คือแบบเป็นแบบ someone เนาะเป็นแบบว่ามีมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแล้วแล้ววันนี้มันก็เป็นวันที่เราแบบเดินมาถึงวันนี้แบบพี่เก่งก็เพิ่งพูดเมื่อเช้าว่า ไม่คิดเลยเนาะว่าแบบเราจะมามีวันนี้แบบไวเหมือนกันอะไรเงี้ย
นั่งอยู่บนเวทีอยู่แบบ
เอออยู่ดีๆเขาก็แบบเหมือนอยู่ดีๆก็อารมณ์ซึ้งปรัชญาชีวิตอะไรไม่รู้แบบ
ปรัชญาชีวิตเลยเหรอ
ครับ
ไม่มีโอกาสได้มาดูด้วยซ้ำแบบเราอยู่ตามที่
ครับ
อยากจะเล่าก่อนจะเข้าดูมันดิ มายืนอยู่ริมน้ำมาดูพลุ
มาดู
เพราะว่าที่มันเต็มหมดแล้วไงเราก็แบบ
เอ
เราก็มายืนดูแต่วันนี้ได้อยู่บนเวทีแล้วกับพี่เก่งด้วย
อ วันนี้ก็ดูกับพี่แล้วกัน
เออ
วันนี้มีเหรอ
ไม่รู้
มีไหมครับ
วันนี้วันวันนี้อาจ
อาจจะยัง
อาจจะยังนะอ่ะแต่วันนี้มีความพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยใช่ไหมเพราะถือว่าเป็นการ
ครับ
ครับ
เขาน์ดาวน์ครั้งแรกของเรา
ใช่
spoil นิดนึงว่าจะเห็นอะไรบ้าง
เอาเก่งก่อนแล้วกันก็
ค่ะค่ะ
จะเห็นอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังรู้หรือไม่รู้ว่าเก่งแบบมีแนวเพลงที่เก่งชอบอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวันนี้
แนวไหนอะแนวตั้งนอนไม่ซึ่ง
อาจจะเป็นแนวทะแยง
อ้าวไปแนวไปแนวไป
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
นะข้าวสาวนาเกลือ
เฮ้ยไม่เขาเป็น main dance จะมาดุ่มตาเข้าสาวนาเกลืออะไร
อ้าว
เป็น main dance
เออ
อาจอาจจะพาเล็กคิมมาก็ได้
โอ้ย
ดูดูดูหน้าทำไปก่อน
ของน้ำปิงเป็นเวอร์ชั่นแบบเบาๆ
อ่า
เรียบๆครับ
เออ
แต่เดี๋ยวนะอย่าพูดคำว่าเบาถ้าชุดเรามาขนาดนี้
<laughs>
ไหนขอดูชุดหน่อย
แค่แค่ชุดก็โอ้โหไม่เรียกว่าเบาละ
เอ๊ะชุดชุดสูท มันร้อนไหมลูก น้ำปิงสูตรร้อนไหม
ก็รอนิดนึง
อ๋อ
ไม่เขามาดูตอน sound check แล้วพี่เก่งเขาให้ผ่าน
ไม่อากาศมันร้อนกลัวแบบ อากาศมันพอมันร้อนเนี่ยร่างกายเราจะระบายยากเพราะฉะนั้นชุดมันก็ต้องแบบระบายอากาศได้ดีนิดนึง
อ่า ถ้าอย่างงั้นถ้าจะให้ระบายอากาศได้ดีกว่านี้นี่น้ำปิงสูตรต้องไม่มีแล้วแหละ
ต้องทำยังไง
แต่ไม่เป็นไร
อ้าวอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เก่งลองเก่งลองไปอยู่ข้างบนแล้ว ลมเย็นมาก
เออ
ข้างบนเพราะฉะนั้น แม่แม่ไม่ต้องห่วงชุดนี้โอเคสำหรับน้องแล้ว
แป๊บนึงนะ ถามเขาค่ะ ฉันถามเขาละ
ไม่คือเดี๋ยวก็ได้เห็นบนเวท
อ่า
ี ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าตอน sound check มีคนแอบเห็นไปแล้วเห็นกรีดการ์ดกันใหญ่
อ่า
อันนั้นยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็ม
เอ้ย เพราะว่าที่พี่อ่านในโซเชียลเขาบอกว่าเป็นโชว์ที่โซะมาก เออ อะไรอ่ะน้ำปิงอ่ะมันจะโซะขนาดไหน
เรารู้สึกว่าทั้งปีนี้เรายังไม่ค่อยได้โชว์ perform แนวทางแบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าอยากมอบเป็นของขวัญให้แฟนคลับทุกคนอะไรอย่างงี้ครับ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาก็ดูแบบ happy นะนั่งดูข้างๆก็
น่ารักน่ารักน่ารักฮะเป็นอีกอีกอีก part หนึ่งแล้วกันที่รู้สึกว่าเวลาน้องได้ทำแล้วแบบน้องสนุกไม่ว่าจะเป็นการ
เออ
perform การร้องอะไรแบบเนี้ยน้องมั่นใจขึ้นเรื่อยๆเราเราก็รู้สึกว่าเราก็มั่นใจขึ้นเพราะว่าเราเราเห็นเขาพยายามอ่ะเราก็ต้องพยายามพยายามให้เท่ากับเขา
แต่ก็มันเหมือนเราห่วงเครื่องแต่งกายเขาด้วยห่วงเนื้อห่วงตัวเขาเลย
ครับ
เป็นยังไง
จริงๆก็ห่วงห่วงห่วงอากาศมันร้อน
เออเออ เออเออ
ใช่ห่วงแบบ
ก็ถูกแล้วไงเก่ง ถูกแล้วอากาศมันร้อนก็ถูกไงว่ามัน
เก่งไม่ได้ว่าอะไร
เออ
แต่หมายถึงว่าณตอนนี้เนี่ยอากาศมันเริ่มเย็นละ
เออ
แล้วชุดเนี้ยมันเหมาะกับ
เย็นไวมาก
เออยังไง
เย็นตอนไหน
ชุดชุดมันเหมาะกับกับอากาศข้างบนแล้วละกัน
อ่า
ทำไมพี่เก่งวันนี้ลิ้นพันขนาดนั้นล่ะ
ครับ
ทำไมพี่เก่งนิดแม่นแน่นแบบมิดชิดขนาดนี้พี่เก่ง
อ๋อเก่งมาแนวแบบ แนวอวกาศ ใช่อาจจะมิดชิดนิดนึงเป็นแนวอวกาศครับ ครับ
ก็เป็นปีที่ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะมากครับ ก็เปลี่ยนไปสุดๆเลยหมายถึงว่าแบบ มันเหมือน roller coaster มากๆอะไรเงี้ยก็ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ออฟขอบคุณดูมันนิขอบคุณเขมจิราต้องรอดแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่สู้กับพวกเราตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เรายังไม่ได้เผยแพร่ผลงานออกไปจนวันที่เราแบบ ปล่อยเขมจิราไปแล้วช่วยเราเทรนช่วยเราในทุกๆครั้งคือเรารู้สึกว่า ปีที่ผ่านมานี้ก็ชีวิตมันจะมาไม่ได้ขนาดนี้ถ้าแบบไม่ได้มีแบบแฟนคลับของพวกเราอะไรเงี้ยก็เป็นปีที่เรารู้สึกว่า appreciate มากจริงๆครับ
ครับ
อ่ะเก่งบ้าง
เก่งก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังของเก่งเลยฮะปีนี้ เรียกได้ว่า ทุกคนที่ support อยู่เบื้องหลังอ่ะน่าจะภูมิใจในตัวเก่ง รวมถึงตัวเก่งด้วยก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันครับ ที่เด็กคนนี้แบบมาไกลขนาดนี้ ขอบคุณดูมันดิฮะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะฮะปีนี้ก็เรียกได้ว่า ได้ดีใจที่ได้เป็นตัวแทนในการในการนำเสนอแต่ละแบรนด์นำเสนอสินค้าแต่ละตัวครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจเก่งน้ำปิงครับ
ใช่แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับ ตลอดปีที่ผ่านมาเราเรามีโอกาสได้พูดคุยกันเยอะมาก ได้รู้จักกันเยอะขึ้น แล้วก็ได้รับความเอ็นดูจากหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คน เราขอบคุณมากที่แบบช่วยสร้าง engagement ให้พวกเราช่วยให้แฟนคลับได้เห็นถึงแบบ mindset ทัศนคติ แล้วก็ทำให้เราถูกค้นพบเยอะมากก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับ
อยากจะถ้าเลือกได้อยากเอาอะไรกับ จากปีนี้ไปปีหน้าบ้าง
เอาน้องไปด้วยอ่ะ
อ้า
<laughs>
โอ้โห
เออ
อ่ะแล้วฝั่งนู้นจะตอบอะไรได้
เรา
ยังไงครับ ทำไมอ่ะ หรือ เออ
ไม่ก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละครับไปด้วยกัน
เออ
อ่ะก็คือเอากันละกันไปปีหน้านะคะโอเคค่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ